คนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า ความกลัวในใจเขากับการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราจะเป็นไปในทิศทางไหน เขากลัวอะไรในความรักครั้งนี้ เขากลัวอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำไมมันถึงไม่เป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นทำไมมันถึงไม่ชัดเจนสักทีในความสัมพันธ์ระหว่างเรา และเขาอยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหนด้วยนะคะ อันนี้กองที่1นะกองที่2กองที่3ดูว่าจะได้พัฒนาหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะกองที่1กองที่2กองที่3รู้สึกว่ากองไหนดึงดูด รู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะคะ ยังไงก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1กองแรกนะจ๊ะ มาดูกันว่าเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนั้นกลัวอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างเขาคนนั้นกับคนกองที่1คะ หรือว่าปมอะไรในใจที่อยู่ในใจเขาอยู่เนาะมีปมอะไรที่อยู่ในใจเขาที่คนกองที่1นึกถึงอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับความรักก็ได้ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ต้องไปซีเรียสนะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะจ๊ะ เขาเป็นคนที่หนึ่งค่อนข้างที่เวลาจะคิดอะไรอะตัดสินใจเยอะตัดสินใจนาน นิ่งๆเฉยๆเหมือนต้องการความมั่นคงให้กับตัวเองมากๆเยอะๆถ้าเกิดไม่ใช่ในด้านของความรักบางทีเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างฐานะก่อนมาเป็นอันดับแรกก็ได้นะคะ มากกว่าในเรื่องของความรักก็ได้นะสำหรับคนคนนี้นะมันเหมือนเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากที่สุดอะไรอย่างนี้5 เหรียญ8 เหรียญ ฉันรู้สึกว่าเธอดีลกับคนที่แบบว่าบ้างานนะหรือสนใจงานมากกว่าเธอได้นะคะ ถ้าเกิดเขาคนนั้นโสดนะบางคนอาจจะดีลกับคนที่ไม่โสดนะคะเหมือนแม้ว่าจะดูสวยงามแม้ว่าจะดูไปได้ด้วยดีกรณีที่เขาไม่โสดนะ แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องปิดบังอ่ะมันไม่สามารถเปิดเผยได้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้บางคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะไม่ใช่หมายถึงว่าเขามีคู่อย่างเดียวนะอาจจะหมายถึงด้วยหน้าที่การงานสถานะทางสังคมบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยในการที่เขาจะเปิดเผยในเรื่องของความรักก็ได้ ดังนั้นคุณอยู่ในสถานะไหนคะว่าเอ้ยเขามีแฟนหรือเปล่าหรือถ้าเขาไม่มีแล้วอาจจะเป็นด้วย ความคิดเขาอะเนาะหน้าที่การงานหัวโขนบางอย่างที่เขาถืออยู่อะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้กับความรักความสัมพันธ์แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือเขาอาจจะเครียดเรื่องของการงานการเงินการสร้างฐานะมากจนเกินไป ก็เลยอาจจะไม่พร้อมที่จะดูแลใครไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะว่าตัวเขาเองเขาอาจจะคิดว่า เขายังไม่สามารถที่จะ support ตัวเองได้เต็มที่ด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสมที่จะไป support กับใครได้มากในช่วงนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีแผลใจเหมือนกันนั่นแหละ ก็เลยเอาโฟกัสตัวเองอะไปอยู่กับเรื่องงานหรือเรื่องที่เขาสนใจมากกว่าจะไปอยู่กับเรื่องของความรักก็ได้ เพราะว่าเคยเจ็บเคยปวด แล้วก็รู้สึกว่าความรักมันเป็นอะไรที่ดูไม่มั่นคงอะมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ดังนั้นเขาเลยก็อยากจะจับต้องอะไรที่มันดูมั่นคง ที่มันจะเป็นของเขาจริงๆ ไม่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องของการเงินการงานน่าจะโอเคมากกว่าสำหรับเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนช่างคิดช่างวางแผน ในที่นี้อาจจะเป็นวางแผนชีวิตอนาคตของตัวเองไว้อยู่แล้วก็ได้ อารมณ์ไพ่ประมาณนี้ออกแนวเข้มขรึม บางคนอาจจะถามถึงชาวต่างชาติได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้ มันก็เลยยังมีอุปสรรคในด้านของระยะทางเกิดขึ้นได้นะคะ ก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเราอ่ะจะมีเขาคนเดียวไหม หรือเราจะเปลี่ยนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ และอีกในหนึ่งเรารู้สึกว่าสืบดูให้ดีบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวนะจ๊ะ บางคนอาจจะต่างกันด้านสถานะทางสังคม หรือว่าต่างด้านอายุด้านศาสนาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เอามาดู คำถามต่อไปว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้แล้วกันมา รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า อยากจะร้องไห้ไพ่กลิ้งตกโต๊ะ มันก็มีความสนอกสนใจเราอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะจ๊ะเนี่ยมีความสนอกสนใจเราอยู่ ดูอยู่9เหรียญ Empress The Death 7ถ้วย แล้วก็ King ถ้วย อ่ะคนกองนี้พลังงานไปแอบรักแอบชอบคนมีเจ้าของค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไปสืบดูให้ดีนะคะ ว่าเขาโสดจริงไหมโสดเหมือนที่บอกเราหรือเปล่านะจ๊ะกรณีที่เขาจะไม่โสดนะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะเธอ แต่ถ้าเขาโสดจริงๆนะมาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับเธอนะคะ เขาก็รู้สึกดีกับเธอนะเธอเป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่น่ารักคนหนึ่งแต่ตัวเขา ก็ยังชอบชีวิตโสดยัง happy กับชีวิตโสดหรือยัง happy กับสถานะที่มันเป็นไปก็คือไม่ได้มีสถานะอะไรต่อกันมากไปกว่านี้แต่ก็ได้รับการดูแลได้รับการ take care จากเธอเขาก็โอเคอยู่แล้วก็เรารู้สึกว่า ในที่เนี้ยมันเหมือนเขาอาจจะเคยจบด้านความรักด้านความสัมพันธ์กับใครมาแล้วก็มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เขากำลังเลือกที่เขากำลังดู บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไปดีลกับหนุ่มเจ้าชู้ให้เข้าแล้วนะคะคนกองนี้ เรือมันยังไม่จอดเทียบท่าเราอ่ะมันกำลังล่องลอยอยู่อ่ะ เนี่ยดังนั้นเหมือนกำลังเลือกอยู่ว่าฉันจะเทียบท่า เทียบท่าไหนดี อันไหนที่เข้ากับฉันดี หรือว่าอันไหนที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะไปดีอ่ะเหมือนเขากำลังเลือกกำลังดูอยู่นะคะ คุณก็เป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะสนใจนะ แต่เขามองว่า เอ๊ะตัวเลือกอื่นมันก็น่าสนใจเหมือนกัน เป็นผู้หญิงที่ดีเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ซึ่งเราก็เป็นอยู่แล้ว แต่มันก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์บางอย่างเขาเต็มที่นะคะ แต่ว่าบางคนถ้าเกิดดีลกับคนที่มีเจ้าของ เรารู้สึกว่าแม้ว่าจะรู้สึกชอบ แม้ว่าจะรู้สึกดี แต่มันไม่ใช่แบบว่าออกแนวรักคลั่งไคล้หรือชอบมากมายอะไรอย่างนั้นนะเหมือนเขารู้สึกว่าคุณก็เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา น่าเข้าหาแอบสนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้อะมากไปกว่านี้ให้สถานะมากกว่านี้ไม่ได้ในช่วงนี้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มาดูหัวข้อต่อไปนะจ๊ะว่า แล้วการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นใน3 เดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้เนี่ย จะเป็นไปในทิศทางไหน หรือวันนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ขอ5 ใบ ยังไงก็ฟังผ่านๆนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ10ถ้วย The Sun King ดาบ10ไม้แล้วก็6ไม้ กรณีที่เขายังไม่ได้มีใครนะโสดจริงๆนะเรามองว่าอาจจะมีโมเมนต์บางอย่างที่เขาจะแสดงออกกับเราชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตัดสินใจที่จะทำบางอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้น ถามว่าเรา happy ไหมเราก็ happy นะมันมีการได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างมากขึ้นแต่ว่าอย่าคาดหวังกับความรักมากเกินไปมันอาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นเฉยๆที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นจะมีการพัฒนาบางอย่างมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วคุณจะได้รู้ ความชัดเจนนี้ว่าเขาโสดหรือเขาไม่โสดนะ <laughs> ฉันบอกเลยคุณจะได้รู้แล้วก็ในที่นี้เขาอาจจะให้คุณรู้เองด้วยซ้ำก็ได้บางทีไม่ใช่ว่าคุณไปรู้โดยบังเอิญเขาอาจจะบอกคุณด้วยซ้ำก็ได้แล้วก็อาจจะให้คุณเลือกว่าคุณรับได้ไหมถ้าคุณรับได้แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นบางอย่าง กันต่อแล้วก็มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ คุณอยากให้เป็นมากขึ้นก็ได้แต่คิดดูให้ดีนะคะคิดดีๆอีกรอบถ้าเกิดเขามีอยู่แล้ว แล้วเขาแม้ว่าเขาจะพูดว่าจะเลิกกันแล้วจะเลิกกันอยู่แล้วมีปัญหากันอยู่แยกห้องกันนอนนู่นนี่ในกรณีที่เขามีเมียนะ เรามองว่าให้ฟังไว้แล้วก็หารสัก 90% หาร 90 เลยค่ะไม่ต้องหาร 50 นะคะ เรารู้สึกว่าบางทีเราคาดหวังหรือเราอยากเอาชนะมากเกินไปอาจจะทำให้เราตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่เริ่มต้นกับเขาก็ได้อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองก็ได้นะจ๊ะ ยังไงก็ดูให้ดีว่าเราอยู่ในกรณีไหนนะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยอย่าคาดหวังเยอะ แต่ว่าทำอะไรได้ให้ทำที่เรารู้สึกว่า happy ถ้าเกิดเขาโสดนะในกรณีที่เขาโสดนะคะถ้าเราอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขาอยากจะ มอบความรักบริสุทธิ์ใจให้เขาอะไรเงี้ยก็ทำได้นะ แต่ว่าอย่าไปหวังว่าฉันให้ไป100เธอต้องกลับมา100 120 150บางทีเขาอาจจะกลับมาแค่20 30 50ก็ได้ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ happy กับชีวิตนะคะ เจอความรักที่ดีถ้าเกิดคนนี้ไม่ใช่ ก็ขอให้เจอคนที่ดีๆ เข้ามาไวๆที่จะแบบว่าชัดเจนกับเรา แล้วก็พร้อมสร้างอนาคตกับเรา แล้วก็ศีลเสมอเรานะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะชา สวัสดีทุกคน คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ เอามาดูกันว่าเขาคนนั้น กลัวอะไรในความสัมพันธ์ กลัวอะไรในเรื่องของความรัก เขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงอยู่เนาะที่มันดูแบบไม่ชัดเจนที่มันดูไม่พัฒนาสักทีเขากลัวอะไรอ่ะ ขอ5 ใบค่ะ เราต้องดีลกันในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก ฉันรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้กลัวนะ แค่ ยังหลั่นล้าอยู่อะเธอ ในใจลึกๆอะด้วยความที่เป็นคิงถ้วยเป็นผู้ชายเจ้าชู้หลั่นล้า ดังนั้นจับตาดูให้ดีนะคะ กลัวการทะเลาะกันกลัวความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะ Hanged Man สี่ดาบ Emperor มาอีกแล้วนะคะ Justice เรารู้สึกว่าเขากลัวในที่นี้อาจจะกลัวความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมเนาะกลัวการยึดติด กลัวการที่ถูกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้นะคะ ให้ระวังนะคะ ด้วยความที่เขายังเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเนี่ยเป็น Emperor เนี่ยเหมือนกำลังคิดกำลังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดีกับความรัก ใจหนึ่งก็ยังไม่ได้อยากให้ตัวเองไปอยู่ในวังวนนั้น ที่แบบว่าจะมีความสัมพันธ์กับใครจริงจังหรือชัดเจนขนาดนั้น ยังอยากเลือก ยังอยากที่จะเปิดโอกาส ยังอยากที่จะ open กับตัวเองอยู่ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่เขาต้องตัดสินใจแล้ว ต้องเลือกแล้ว ความกลัวในที่นี้เรารู้สึกว่าบางทีกลัวที่จะมีความรักจริงจังก็ได้นะ คนคนนี้ที่คุณอันมาดามต้องถามก่อนนะว่าเขาโสดไหม ถ้าในกรณีที่เขาไม่โสดอะเรารู้สึกว่าเขากลัวการยึดติดของเราอะ เช่นบางคนอะรู้ว่าเขาไม่โสดแต่ยอม เพราะว่ารัก อยากจะครอบครองไว้ก่อน เพราะว่ารักเขาอะไรอย่างเงี้ย มาดามหนูยอมทุกอย่าง แต่พอถึงวันหนึ่งจริงๆอะคุณกลับไม่ได้อยู่ในฐานะที่เข้าใจทุกอย่างที่เขาเป็นอยู่แล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณก็รู้ทุกอย่างอยู่แล้ว เขาอาจจะกลัวความยุ่งยากลำบากใจก็ได้ที่ มันไม่สามารถจะ control ได้ในอนาคตก็ได้นะคะในกรณีที่เขาไม่โสดนะ จริงๆเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะไม่โสดนะมีค่อนข้างสูงนะคนกองนี้ ยังไงก็ดูดีๆไว้นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะ take care หรือ take action จริงจังกับใครก็ได้ ยังอยากจะไปเรื่อยๆไหลๆ อ่ะมาดูบางทีกลัวว่าถ้าเกิดเป็นแฟนแล้วหรือมีแฟนแล้วมี commitment แล้วไม่ว่ากับคนกองนี้หรือใครก็ตามเขากลัวว่าต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์ที่แบบว่าเป็นแฟนแล้วก็ต้องอย่างนั้นเป็นแฟนแล้วก็ต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากขนาดนั้นนะเธอ มาดูซิว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า สามดาบเด้งมาขอ5 ใบ เป็นดูโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสถ้าอยากซีเรียสมาดูดวงส่วนตัวค่ะ แต่แจ้งไว้ก่อนได้นะว่าเฮ้ยเอาตามหน้าไพ่เลยค่ะมาดามหรือว่าอวยๆหนูหน่อยนะคะ อะไรอย่างนี้ก็ได้ ไม่งั้นมาดามก็จัดเต็มตามหน้าไพ่ให้นะคะ ออกมาดีก็อวยเต็มที่นะคะ เอามาถามซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้ จริงๆก็มีความชอบเราอยู่นะ ไพ่พระสองเหรียญ Two of Cups 10ถ้วยแล้วก็ Chariot ให้ระวังหน่อยนะคะว่า ด้วยหน้าที่การงานบางอย่างของเขาอาจจะไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร commitment กับเราได้มากขนาด ได้มากเกินไปนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ ไปสืบดูให้ดีนะคะ ถ้าถามว่าเขาชอบเราไหมอะบอกเลยก็มีความชอบ มีความรู้สึกดีกับเรานะ สิ่งที่เขาแสดงออกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะ แต่ฉันอยากให้เธอหารไว้ก่อนอะอย่างน้อยหารสัก 30% ถึง 50% ก็ได้สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาบอกนะจ๊ะ แต่ส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาก็แสดงออกชัดเจนแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะที่เขาแสดงออกกับเธอนะ ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาโสดนะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าจริงๆฉันก็ชอบนะ แล้วก็เธอก็อาจจะเป็นคนที่เขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นคบหาจริงจังหรือแต่งงานได้นะคะสำหรับบางคนนะ แต่ต้องสืบดูให้ดีก่อนว่าเขาโสดจริงๆนะกับอีกกรณีหนึ่งก็คือ มันเหมือนรู้สึกแหละว่าไปได้ถึงจุดนั้น แต่ใจเขาอะอยากจะไปหรือเปล่า อีกใจหนึ่งเขาก็ไม่ได้อยากไปถึงจุดนั้นนะ แค่อยากรู้สึกว่าเฮ้ยมีเธออยู่ในชีวิตมันมีความสุขอะมันมีความอบอุ่น มันมีความรู้สึกผูกพันบางอย่างก็จริง แต่ก็ยังไม่อยากที่จะไปถึงขั้นนั้นในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามีความชอบมีความรู้สึกดีไหมบอกเลยคนกองนี้บอกเลยว่ามีนะคะ แต่มีแค่ครึ่งเดียว มันอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดเขาโสดแล้วก็สู้เต็มที่นะจ๊ะคนกองนี้ เอามาดูซิ แล้วใน3เดือนหรือว่าในปีนี้เนี่ย หลังจากที่ดูคลิปนี้เนี่ย เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไปในทิศทางไหน ขอ5ใบนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะเป็นไปในทิศทางไหนใน3เดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้หรือในปีนี้เลยก็ได้นะจ๊ะ ก็ชิวๆขำๆเนาะ อะไรที่มันดีก็เก็บไว้ให้เป็นของเรา อะไรที่ไม่ดีก็โยนไปคนอื่น คิงถ้วยมาอีกแล้ว จริงๆก็อยากมีการพัฒนาอยู่นะ แต่ว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ตามอารมณ์นะจ๊ะ4ถ้วย 7เหรียญ 9เหรียญนะคะ Empress นะคะ 7ดาบ เมียเขากำลังท้องอยู่หรือเปล่าคะช่วงนี้ เธอพลังงานออกมาคล้ายๆคนกองที่1เลยนะจ๊ะ เอาบอกเลยนะ อยากพัฒนาไหมเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เชิงที่อยากจะพัฒนา แต่ก็ยังอยากให้มีคุณอยู่ในชีวิต แต่มีแบบว่าไม่เปิดเผยนะ มีแบบว่าหลบๆซ่อนๆนะ รู้กันอยู่2คนอะไรประมาณนี้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้อง ปกปิดปิดบังบางทีอาจจะปิดบังคนอื่นเพราะว่าเฮ้ยอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็ปิดบังเมียเขาหรือคนของเขาเพราะว่ามันเปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้อยากมีคอมมิชเมนต์กับเราแบบชัดเจนนะคะคือเขาก็อยากที่จะอยู่เป็นโสด ยังอยากอิสระยังอยากหลั่นล้าได้แต่ก็อยากมีเราในชีวิตได้แล้วก็อยากให้เรา เข้าใจว่าควรทำตัวยังไงควรอยู่ในสถานะแบบไหน คือจะปล่อยอ่ะก็ไม่อยากปล่อย อยากได้ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนึกออกไหมอีตาคนนี้มามาไปไปนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์มามาหายหายได้เป็นบางช่วงนะคะคุณเป็นผู้หญิงที่ดีนะคุณเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะคะแล้วก็ในที่นี้ ถ้าเกิดมี18บวกกันแล้วแล้วยังไม่ได้มีสถานะอะไรชัดเจนให้ระวังเรื่องของการตั้งครรภ์ไว้ด้วยนะจ๊ะ ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราอะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปคนอื่นนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะให้กำลังใจคนกองนี้นะรักทุกคนนะคะชากองสุดท้ายนะคะใครที่เลือกกองนี้บ้างคะยังไงก็ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะ มาดูคำถามแรกกันเลยว่าเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์ ความกลัวในใจเขาเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือมันเป็นปมยังไงมันกลัวอะไร มาดูกันเขาคนนั้นที่คนกองที่สามนึกถึงนะคะขอ5ใบค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะฟังเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะจ๊ะเธอไม่ต้องจริงจัง กลัวเรื่องของการตัดสินใจบางอย่าง คือตัดสินใจไปแล้วอาจจะกลับไปแก้ไขไม่ได้ในที่นี้อาจจะเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบนะคะแล้วก็ในที่นี้ตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะ ตั้งดาบไว้ก่อน8ถ้วย คิงถ้วย2ดาบ Emperor ก็มานะจ๊ะ1ไม้ ความกลัวในใจบางคนดีลกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้นะคะมีความห่างด้านระยะทางได้นะจ๊ะ แล้วก็ให้ระวังไว้นิดนึงว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวในช่วงนี้นะอาจจะมีคุยหลายคนได้ อาจจะเป็นหนุ่มเจ้าชู้หลั่นล้าเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆได้นะคะก็คือถ้าถามว่าความกลัวในใจเขาว่าคืออะไรเขาอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อน อาจจะถูกหักหลังอาจจะ มีหลายเรื่องที่มันไม่ค่อยดีเกี่ยวกับความรักมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ยังไม่อยากที่จะคอมมิตเมนต์กับใคร กับเราก็ไม่อยากหรือว่ากับคนอื่นก็คือยังแบบละล้าละลังอ่ะนึกออกปะยังอยากเลือกแล้วก็ทั้งที่จริงอะอยากถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่ไหมในใจลึกๆเขาก็อยากจะที่จะเริ่มต้นใหม่นะอยากที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์อยากที่จะแบบว่า พูดคุยกับใครจริงจังสักคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกใจนึงก็คือแบบเอ๊ะมันจะดีเหรอมันจะโอเคเหรอ แล้วก็ในที่นี้ให้ระวังว่าอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงานหรือสิ่งที่เขาสนใจเรื่องอื่นๆมากกว่าในเรื่องของความรักก็ได้ด้วยนะคะอีกประเภทหนึ่งนะแต่เรารู้สึกว่าด้วยความที่ ออกแนวติดคนเจ้าชู้อ่ะดังนั้นก็เลยอาจจะความกลัวก็คือกลัวเลือกผิด กลัวแบบว่าเจ้าชู้ต่อไม่ได้ถ้าเลือกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ไพ่พลังงานคิงถ้วยกับ Emperor นี้จะออกมาเยอะทุกกล่องไม่ได้นะจ๊ะ และในที่นี้บางคนด้วยระยะทางที่มันห่างกันนะเนาะเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเราเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะคะ ให้ระวังไว้แล้วก็คนที่คุณดิวเนี่ยอาจจะต้องไปสืบดูให้ดีนะจ๊ะว่าเขามีคนอื่นหรือเราเป็นคนอื่นของเขานะคะ เอามาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่3นึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคนกองที่3คะรักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า มาอีกแล้ว Magician Magician นี่ออกแนวศรีธนญชัยนะถ้าเป็นแบบว่าเปรียบเทียบของไทยง่ายๆก็คือ ร้าย คารมเป็นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะร้ายค่อนข้างที่จะหวานล้อมเก่งเจ้าคารมนะคะ3ดาบ6ถ้วย10เหรียญ5ดาบแล้วก็1ดาบถามว่ารู้สึกดีไหมเราว่ารู้สึกดีนะ แม้ว่าบางคนเนี่ยจะแสดงออกเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้อง แต่ก็มีความรู้สึกผูกพันบางอย่างมากกว่าแสดงออกมากกว่าเพื่อนหรือพี่น้องทั่วไปอ่ะไม่ให้เราคิดได้ยังไงก็จริงๆเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละมันก็เหมือนมีความพิเศษบางอย่างอยู่แต่มันเป็นความพิเศษที่เขารู้สึกว่า มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ มันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นมีความรู้สึกว่าเสียใจอ่ะที่ทำแบบนี้กับคุณได้เหมือนกันนะ แล้วก็อีกในหนึ่งเรารู้สึกว่าเขารู้สึกดีกับเราก็จริงแต่มันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่บอกออกแนวแบบว่ารักชอบแบบคนรักแบบชู้สาวเต็มที่นะเรารู้สึกว่า เขามองว่ามันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ใช่แบบจังหวะตกหลุมรักอะไรขนาดนั้นแต่มีความรู้สึกดีๆให้ แฮปปี้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็บางครั้งด้วยความเจ้าชู้เขาอาจจะแสดงออกที่มันมากเกินไปก็ได้เขาขยาย3ดาบหน่อย3ดาบเนี่ยจริงๆคนกองนี้น่าจะเป็นคนเจ็บนะไม่ใช่นะไม่น่าจะเป็นเขานะ เนี่ย Justice Hermit แล้วก็ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ในที่นี้ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงนะคะมาดามรู้สึกว่าเขาอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนยังไม่อยากตัดสินใจ ยังไม่อยาก ทำอะไรหรือพัฒนาอะไรในช่วงนี้นะในใจลึกๆนะอาจจะกลัวเจ็บอาจจะกลัวผิดหวังอาจจะกลัวก็อย่างที่บอกอ่ะมีคุณอยู่มันก็ดีกว่าไม่มีอ่ะอาจจะกลัวแบบว่าคุณหายไปในชีวิตก็ได้ฉะนั้นปล่อยเบอร์ไปก่อนอารมณ์ประมาณนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่า จริงๆเขาก็ถามว่าเขารักใครถ้าจะรู้จากหน้าไพ่มาดามตอบได้เลยว่าเขารักตัวเองนะจ๊ะ ตัวเองเนี่ยไม่ใช่ตัวเองคนกองที่3นะคะตัวเขาเองอะค่ะ ส่วนหนึ่งคุณก็มีความเขาเรียกว่าอะไรตรงสเปคเขาบางอย่างบางอย่างก็ไม่ได้ตรงสเปคซะทีเดียวมันก็ยังไม่แบบว่ายังไม่ใช่เต็มที่สำหรับเขาอะเนาะ มีความรู้สึกดีๆให้ก็จริงมีความรู้สึกผูกพันก็จริงนะ เอามาดูซิว่าใน3เดือนนะจากวันนี้หรือในปีนี้เนี่ยนะจากวันที่ดูคลิปนี้เนี่ย จะมีการพัฒนาไปในทิศทางไหน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นนะคะขอ3ใบ เอาขอ5ใบสิฉันพูดผิด หนึ่งถ้วย จริงๆก็อยากหยิบยื่นเนาะมีความรู้สึกดีๆให้อ่ะThe Star The Star ระวังไว้หน่อยนะ เด็กไม้ The Moon เจ็ดเหรียญ Hanged Man จบด้วย Hanged Man นี่คือปิดคลิปกลับบ้านได้เลยค่ะ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้านะ เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แม้ว่าจะมีบางช่วงที่อาจจะมีการกระตือรือร้นมากขึ้น อาจจะมี moment ว่าเฮ้ยเหมือนได้พัฒนา แต่จริง ๆ แล้วก็ไม่นะ ก็จะกลับไปวน loop เดิม ไปวนแบบเดิมนะคะ แล้วก็ให้ระวังว่าเขาจะมองเราเป็นที่พักยังไม่ใช่ที่รักนะคะ เป็นคนที่ปลอบประโลมเขาได้ ปลอบใจเขาได้ในเวลาที่เขาต้องการเรา แต่เวลาที่เขาไม่ต้องการเราเขาก็อาจจะหายไปได้เช่นกันนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะมามาหายหายแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาได้ด้วยเหมือนกันนะว่า ตกลงแล้วมันจะเป็นยังไง ตกลงแล้วเราจะได้อะไรจากความสัมพันธ์นี้ แต่ดูเหมือนว่าก็ไม่ค่อยได้อะไรที่เราอยากจะได้เต็มที่นะจ๊ะ เออฉันบอกเลย อารมณ์ไพ่ประมาณนี้นะ เหมือนความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้า แต่ถามว่าได้เลิกลากันไหม เรามองว่าไม่ได้ถึงเกณฑ์เลิกลาน่ะ แต่อาจจะมีห่างกันไปบ้างแค่นั้นแหละ แต่บางช่วงก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะ ได้ใช้เวลาร่วมกัน ยังไงก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ อะไรที่มันดีก็เก็บไว้ให้เรา อะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นนะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะเชา